สวัสดีครับ วันนี้ผม Panu Allright นะครับผม จะมาเปิดกล่อง True Digital HD สอง นะครับ เพิ่งซื้อมา เหตุผลที่ซื้อเพราะว่าที่บ้านไม่มีกล่องดูทีวีนะครับผม เพิ่งย้ายมาครับ เรามาดูข้างนอกนะครับผม ตัวนี้เป็นกล่อง สามารถใช้คูปองดิจิตอลทีวีแลกได้นะครับตัวนี้ เรามาดูด้านนี้กัน ตัวนี้จะเห็นว่าสามารถดูได้ทั้ง C band นะครับตัวนี้นี่ เค ยู band แล้วตัวนี้ก็คืออะไรนะเสาทีวีธรรมดานะครับ ข้างหลังตัวนี้ก็อย่างที่บอกไปนะครับ ตัวนี้จะใช้ได้ สาม แบบด้วยกัน ตัวนี้ก็จะบอกรายละเอียดช่องนะครับของจาน C band เค ยู band และ Digital ที วี ส่วนตัวนี้อะไรนะ อ๋อ ตัวนี้จะเป็นเพิ่มช่องดูฟรี หก เดือนนะครับ รายละเอียดดังนี้ ให้ส่ง เอส เอ็ม เอส ไปตามรายละเอียดนี้เลยนะครับ แล้วตัวนี้ก็จะคือว่า อ๋อ เพิ่มอีก สาม ช่องนาน สิบสอง เดือนสำหรับลูกค้า True Move H ครับผม โอเค รายละเอียดกล่องก็เรียบร้อย เรามาเริ่มเปิดกล่องกันเลยนี่นะครับ เปิดยังไงวะ อ๋อ นี่นะครับผม นี่ ว้าว รายละเอียดของก็จะมี นี่คือกล่อง วางกล่องก่อนนะครับ คู่มือ คู่มือการใช้งานก็จะมีการ์ดคู่มือถ่านนะครับ ตัวนี้เป็นอะไร อะแดปเตอร์ อะแดปเตอร์นะครับ ตัวนี้เป็นรีโมท แกะมาเลยนะครับ รีโมท แล้วอะไรอีก อ๋อ สาย เอช ดี เอ็ม ไอ สำหรับต่อเข้ากับทีวีนะครับ แกะมาเลย วาง ตัวนี้เป็นสาย เอ วี เราจะไม่ใช้ เก็บไว้ก่อน แล้วก็มาใส่ถ่านก่อนเลยนะครับ นี่คู่มือเก็บไว้ก่อน อันนี้อะไร warranty card นะครับ เก็บไว้ก่อนนะครับผม ตัวนี้สำคัญมาก เป็นการ์ด True นะครับ ดูก่อน วางไว้ก่อน ยังใช้ไม่เป็นนะครับ แป๊บนึงนะครับ ใส่ถ่านก่อนเลยนะครับ แล้วก็ ตัวนี้ สาย power เราก็มาต่อกันเลย นี่นะครับช่องเสียบ power ต่อไปเรียบร้อย ตัวนี้เป็นสาย เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับผม เสียบเข้าข้างหลังตรงช่องนี้นะครับ เสียบเข้าไปเรียบร้อย ตัวนี้มี ช่อง ยู เอส บี ไว้สำหรับ อัดรายการที่เราชื่นชอบด้วยนะครับ ตรงนี้ แล้วช่องนี้ก็คือ แอล เอ็น บี in คือช่องที่ใช้สำหรับเสียบกับสาย จานดาวเทียมนะครับ ส่วนตัวนี้ ช่องนี้ก็คือช่องสำหรับไว้เสียบเสาอากาศทีวีดิจิตอลนะครับผม ในที่นี้ผมจะใช้ช่องนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูจานดาวเทียม จานที่บ้านนะครับว่าเป็นจานชนิดไหน ตัวนี้นะครับ เป็นจาน น่าจะเป็น C band นะครับผม เดี๋ยวเรามาลองต่อและก็ลอง ค้นหาช่องกันดูนะครับ ครับผมพอกดเข้ามา ก็จะเข้าสู่เมนูให้เลือก เลือกภาษานะครับ เราก็กดโอเค ที่ภาษาไทยนะครับ แล้วก็รอสักครู่นะครับ ขั้นตอนนี้คือรออย่างเดียวนะครับ ให้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดเพื่อนๆเจอปัญหาในการ search หาสัญญาณแล้วมัน ไม่ขึ้นนะครับ ก็คือให้ search หาสัญญาณเรื่อยไปเรื่อยๆนะครับ ตามขั้นตอนแรกที่ ว่า ให้ search รอสัญญาณที่ ศูนย์ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ วิธีการก็คือ เราต้องเข้ามาดู สัญญาณของจานดาวเทียมของเรานะครับ วิธีการเข้ามาดูว่าจานดาวเทียมของเรานั้น ไม่ว่าจะเป็นจาน เค ยู band หรือ C band ว่ามีสัญญาณหรือเปล่า ให้กด ตามขั้นตอนแรกนะครับ ที่ว่าเลือกภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษ ให้เพื่อนๆเลือกไปเลยครับ เป็นภาษาไทย แล้วกด ศูนย์ สี่ ศูนย์ สี่ ตัว นะครับผม พอกดเข้ามาแล้วมันจะมีหน้าจอดำ ให้เพื่อนๆเลือกกดที่คำว่า เมนูที่รีโมทนะครับ มันก็จะมาเข้าที่หน้าจอตรงนี้นะครับผม แล้วให้เพื่อนๆ กดเลื่อนทางขวามือมาที่ ตั้งค่าติดตั้งนะครับ ให้เลือกการค้นหาช่องทีวีดาวเทียมนะครับ แล้วมันจะมีให้ใส่รหัสนะครับ ให้เพื่อนๆใส่ ศูนย์สี่ ตัวนะครับผมตรงนี้ ตรงนี้นะครับผมมันจะมีให้เลือกแถบดาวเทียมครับ มันจะมีให้เลือก ไทยคม เค ยู กับไทยคม C band นะครับ ให้เพื่อนๆเลือกเลยนะครับ ของผมเป็น C band ผมก็ เลือกตามหน้าจอที่เห็นนะครับผม นี่นะครับ เพื่อนๆเข้ามาจะเห็นว่าของผมเป็นไทยคม C band นะครับผม ให้เพื่อนๆดู ดูนะครับ ดูเกรดความและความแรงของสัญญาณและคุณภาพสัญญาณข้างล่างนะครับผม ถ้าเกิดมันมี ความแรงของสัญญาณและคุณภาพสัญญาณมีขึ้นประมาณนี้ครับ ก็แสดงว่าของเพื่อนๆใช้งานได้ก็สามารถที่จะค้นหาช่องสัญญาณได้นะครับผม เมื่อของเพื่อนๆขึ้นแล้วก็ให้กดที่ปุ่มแดงที่เมนูนะครับ เป็นการค้นหาทั้งหมดนะครับผม แล้วเพื่อนๆก็รออย่างเดียวครับผม เท่านี้ก็ได้ช่องสัญญาณมาดูแล้วนะครับ ครับผมตอนนี้ มาแล้วครับหนึ่งช่อง ช่องหมายเลขหนึ่ง ช่องห้านะครับผม พอกดช่องหมายเลขสองเจอ ช่องนี้ถูกเข้ารหัส บี ไอ เอส เอส งงเลยครับผม สักครู่นะครับ เดี๋ยวกลับมาแก้ไขก่อน ครับผมมาแล้วครับ วิธีแก้ปัญหา บี ไอ เอส เอส นะครับ ก็คือ เปิดช่องเลข สี่สิบสอง ช่องนี้เลยครับ กดทิ้งไว้ สิบถึงสามสิบ นาที จนกว่าช่องมันจะมา แล้วมันก็จะ สามารถเข้ารหัส บี ไอ เอส เอส ได้เองนะครับผม เดี๋ยวจะลองเปิดช่องเมื่อกี้ให้ดูนะครับ คือช่องเลขสองนะครับ นี่นะครับ ช่องนี้ ดูได้ตามปกติแล้วนะครับผม ก็สรุปว่า กล่อง ตัวนี้ ใช้งานได้ดีตามปกติครับผม ขอบคุณครับที่รับชม สวัสดีครับ